ฮัลโหลสวัสดีด้วยอยู่กับรายการของ Channel อยู่กับผม mr.zabank เก้า แม่งไฟล์วิดีโอเสียไปสองครั้งแล้วนะ ครั้งแรกเนี่ยสกอร์นี่สามพันหกนะครั้งที่สองเนี่ยไฟล์เสียอีกผมก็ตายแล้วมาดูคลิปนะ ได้ไป สองพันสี่ ครั้งนี้ตายอีก สองพันสอง เอ้ย หนึ่งพันสอง นะ แม่งไอ้อะไรวะ ไฟล์วิดีโอเป็นเขียอะไรวะนะ ไอ้หยอเอือแห้งแล้วหนึ่งคนนะ ไฟล์วิดีโอมันจะเสียอะไรบ่อยขนาดนั้นวะไฟล์อันนี้เสียอุ้ยใจใจไหล ใจไหลแล้วใจไหลแล้ว อ้อมกิน แล้วตัวน้อยมันจะได้เปรียบหน่อยเอ้ยตัว ตัวสูงนี่จะค่อนข้างได้เปรียบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ใจไหลใจไหล ใจไหลใจไหล ใจไหลไอตัวน้อยๆนี่ไหม ตายไปแล้วตัวน้อยๆถ้าผมฆ่าตัวนี้ได้เนี่ยผมถือว่า เป็นนาทีสุดยอด โอลิมปิกเกมเลยทีเดียว ตอนนี้สกอร์พันแล้ว พันแล้วนะพันแล้วพันแล้ว พันแล้วใจไหลใจไหล ทุกคนต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้าง ไม่ใช่ที่จะถูกทุกวัน ถูกทุกครั้ง อุ้ยอุ้ยไอ้ยาไอ้ยาเกือบแล้วเกือบแล้วไอ้ ส้นตีนนี่ ตุบ <laughs> ตาย บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่นะไอ้น้อง พี่นี่แชมป์แชมป์อะไรครับแชมป์ขุดส้วม ทุยไม่ใช่ โอ้เมื่อกี้หน้าชนกันไม่ ก็ดีแล้ว ที่ไม่ตาย แถวนี้รู้ไหมใครคุมไอ้น้อง แถวนี้พี่ขึ้นสี่พันแล้วไอ้น้อง ไอ้น้องพี่ขึ้นสี่พันแล้วไอ้น้องห้าพันแล้วไอ้น้อง อ๋อห้าพันสามแล้วถ้าคลิปวิดีโอเสียอีกเนี่ยร้องไห้เลยนะ ใจไหล ใจไหลใจไหล ใจไหลใจไหลภาษาเฮียอะไรปะ ใจไหลใจไหล ใจไหล เผื่อ ใครตัวเล็กๆนี่ก็มันดีนะ เอ้ยใจไหลตายทีนี่โอ้โห เฮ้ย เราต้องพยายามขึ้นหนึ่งหมื่นให้ได้ นะครับ เป็นติด top สิบก็ยังดี top สิบ เอ้ยแม่งเอ้ย ห้าพันนะ โอ้ my god เยอะสุดแล้วนะของผมนะ ของผมเยอะสุด เจ็ดพันหรือเปล่าวะ ห้าพันนี่แหละ ครับโคสิต ก็อัดไปสามนาทีแล้วสักเกมสักเกม สักเกมสักเกมไปแล้วไปแล้วตอนนี้ผม อ่า หนอนน้อยตัวหนึ่งชื่อโคสิตนะครับตอนนี้โคสิตได้เยอะ you are YouTube นะ เย้ you are on YouTube นะไอ้ใจไหลคนส้นตีนนะใช่ไหมเฮีย แหมเฮียทำกูมาอยู่ได้ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดคำหยาบนะ รายการนี้ สำหรับรายการที่มี เอ้ยสำหรับ คนที่มีความรู้แล้วใช้ ไอ้ทุยจะพูดอะไรวะ คนที่มีไอ้คนที่ได้รับการศึกษาควรได้ดูนะ ดูได้ทุกปีครับคนที่ได้รับได้ไอ้ทุย คนที่ได้รับการศึกษา เอ๊ะ แม่งเอ๊ะเออ ตายอีกแล้ว ร้อยแปดร้อยแปดสิบ อุบาทที่สุดเลยฮะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เดือนหน้าผมว่าผมจะทำ แจกบัตรทูมันนี่ห้าสิบนะครับบัตรทูมันนี่ห้าสิบบาทนะก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าทำยังไง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โคสิต